OPPO Reno หก Lite เผยภาพเรนเดอร์ชัดๆ มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล หน้าจอ AMOLED และแบตเตอรี่ที่อึดการชาร์จที่เร็ว จ่อเข้าประเทศไทยในชื่อของ OPPO เอ เก้าห้า สี่ จี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี หลุดภาพโปรโมทจริง คาดว่าเปิดตัวมกราคมปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด พร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ AMOLED และแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เปิดตัว vivo วี ยี่สิบสาม อี โทรศัพท์มือถือกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีระบบ Auto Focus พร้อมกับกล้องหลังชัด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบหก ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีนเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ และสัปดาห์ที่ผ่านมามีข้อมูลเกี่ยวกับ OPPO Reno หก Lite หลุดออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็มีภาพเรนเดอร์อย่างละเอียดเลย เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้และสเปคบางส่วนหลุดออกมาด้วยครับ Evan Blass แหล่งข่าวหลุดชื่อดังนะครับ ได้มีการเปิดเผยภาพเรนเดอร์ความละเอียดสูงของ OPPO Reno หก Lite ออกมาให้เราได้ชมกันในเรื่องของดีไซน์ของตัวเครื่องครับว่าชัดเจนแล้วเนี่ยจะมีด้านหน้าด้านหลังประมาณไหน โดยจอด้านหน้านะครับจะมีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้ที่บริเวณมุมบนซ้าย แล้วก็มีขอบด้านล่างที่ค่อนข้างหนาอยู่พอสมควร ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นสีชมพูสะท้อนแสงที่เรียกว่า Gold Design นะครับติดตั้งชุดกล้องหลังมา สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี มีปุ่ม power ที่บริเวณขวามือของตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีปุ่ม volume ปรับลดเสียงได้ที่ซ้ายมือ จากดีไซน์ข้างต้น OPPO Reno หก Lite นี้นะครับก็คือ OPPO เอ เก้าห้า สี่ จี ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยนั่นเองจากข้อมูลล่าสุดคาดการณ์ว่า OPPO เอ เก้าห้า สี่ จี นั้นจะมีสเปคที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับในเรื่องของการแสดงผลแล้วก็แบตเตอรี่ โดยให้หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ส่วนการประมวลผลชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกหกสอง ให้ RAM แปด กิก สามารถเพิ่มเองได้นะครับ ห้า กิก ด้วยเทคโนโลยี RAM Expansion โดยจะรันอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด โดยเจ้าตัว OPPO เอ เก้าห้า สี่ จี จะมีการเปิดราคาในฟิลิปปินส์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ส่วนราคาไทยน่าจะใกล้เคียงกันก็คือประมาณหมื่นต้นๆนั่นแหละครับ เวลาเปิดในไทยก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ หลังจากที่มีข่าวลือหนาหูอยู่พอสมควรนะครับว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี นั้นเนี่ยจะมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพที่มีการคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นภาพโปรโมทเนี่ยหลุดออกมาแบบชัดๆด้วย ภาพในครั้งนี้นะครับเปิดเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี โดยรวมเนี่ยจะคล้ายกับรุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Series แต่ต่างกันที่ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี จะมีแถบของกล้องนะครับ สีแถบเดียว โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีในทุกสีเลยนะครับ พร้อมกับสีครีมสีใหม่ด้วย รวมถึงภาพโปรโมทของ Galaxy Watch สี่ แล้วก็ Buds สอง อีกด้วย สำหรับตัวสเปคของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี มีการระบุนะครับ ให้เราได้เห็นว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สาม ตัวในหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Exynos สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ดูข้อมูลในข้างต้นแล้วนะครับ ก็มีการคาดการณ์เป็นไปได้สูงแล้วว่า Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นั้นจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงเดือนมกราคมนี้จริง ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า Samsung ประเทศไทยเนี่ยจะเอามาเปิดเวลาใกล้เคียงกันเลยไหม มีโปรอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้คงมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับ ปิดท้ายข่าวครับ ล่าสุดทาง vivo ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตระกูล V Series รุ่นใหม่นะครับในประเทศเวียดนาม กับรุ่น vivo V ยี่สิบสาม อี นะครับ ให้เราแฟนๆ ได้เห็นกันไปที่เรียบร้อยนะครับ โดยมีเป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดมาจาก vivo V ยี่สิบเอ็ด อี ครับ ที่เคยเปิดตัวให้เห็นกันเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สำหรับ vivo V ยี่สิบสาม อี นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Gaming MediaTek Helio จี เก้าสิบหก ทำงานร่วมกับ RAM แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับแบตเตอรี่ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์ การชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ แบตเตอรี่ ชาร์จ ศูนย์ถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ด้านของการถ่ายภาพก็ไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้ให้กล้องหน้าความชัดสูงที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีระบบโฟกัสแบบออโต้ด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องการถ่ายเซลฟี่ได้ดีลดอาการเบลอนะครับ กล้องหลัง สาม ตัวเลยหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด แล้วก็รองรับการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ สำหรับ vivo V ยี่สิบสาม อี จะมีการเปิดตัวออกมาถึง สอง สีนะครับ ได้แก่สี Moonlight Shadow แล้วก็สี Melody Dawn นะครับ โดยราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ แปดล้านสี่แสนเก้าหมื่น ดงเวียดนาม หรือถ้าตีตัวเลขเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท โดยคาดว่า vivo นั้นจะนำโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวเนี่ยเข้ามาวางขายในประเทศอื่นด้วยในโซนเอเชียนะครับ จะมีไทยอยู่ในนั้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ หมื่นสองพัน อ่ะประมาณนั้น และนี่นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและเราต่อไป ช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย